Conversation with God โดย นีล โดนัลด์ วอลท์ ให้เสียงภาษาโดย Jeab Thelighworker เมื่อเธอเลือกทำสิ่งต่างๆ จากความรัก เธอจะทำได้มากกว่าการเอาตัวรอด ทำได้มากกว่าการเอาชนะ ทำได้มากกว่าการประสบความสำเร็จ เมื่อนั้นเธอจะมีประสบการณ์ถึงความยิ่งใหญ่ของตัวตนที่แท้จริงของเธอ และตัวตนที่เธอสามารถเป็นได้ การกระทำเช่นนี้ได้ เธอต้องทิ้งคำสอนจากเหล่าอาจารย์ทางโลกที่เจตนาดีแต่เข้าใจผิดเสียก่อน แล้วหันมาฟังการสอนของผู้ที่มีปัญญาญาณจากอีกแหล่งหนึ่ง มีครูรู้ที่ว่านี้มากมาย รอบตัว เช่นที่เป็นมาเสมอ เพราะฉันไม่เคยปล่อยเธอไว้โดยปราศจากผู้ที่สามารถแสดง สอน นำทาง หรือย้ำเตือน ให้เธอระลึกถึงสัจจะเหล่านี้ ทว่าผู้ย้ำเตือนที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ภายนอก แต่คือเสียงภายในตัวเธอ นี่เป็นเครื่องมือแรกที่ฉันใช้ เพราะเธอเข้าถึงได้ง่ายที่สุด เสียงภายในคือเสียงที่ดังที่สุด ซึ่งฉันเป็นผู้พูด ด้วยมันอยู่ใกล้ตัวเธอมากที่สุด คือเสียงที่เธอบอกว่า สิ่งไหนจริง สิ่งไหนเท็จ ผิดหรือถูก ดีหรือเลว อย่างที่เธอได้นิยาม คือเรดาร์กำหนดวิถี และคอยนำทาง หากเธอยอมรับฟัง